พุทธัสสะ โอมพระพุทธ ฉัพพรรณรังสี พระบารมีเลิศล้า แต่หนไหน ข้าขออัญเชิญพระพุทธา อวยพรชัย ทุกโรคภัยกรรมเวรที่มีมา จงมาลายหายขาดบาทุลี จิตข้ามีเมตตาทุกทั่วลา โพชฌงค์โภคปริต จิตนำพา สติข้ามีมาทั่วตัวตน ธรรมจริยา นำพาจิต มิให้คิดเครียดแค้นทุกแห่งหน วิริยะพยายามนำพาดล ปิติสัมโพชฌงค์คงแก่กาย ปัสสัทธิความสงบวงในจิต มิมีคิดมาดร้ายใครโทสะ สมาธิตั้งมั่น ดับโรคา อุเบกขาบารมีที่มีมา พาใจกายสงบระงับ ดับเพียดแค้น จิตแนบแน่นเมตตา อาสลาย ทุกโรคาภัยกรรมเวรช่วยผ่อนคลาย ดับสลายหมอดมวยด้วยเมตตา สุขังสุปฏิยามหลับก็เป็นสุข สุขังปฏิพุชติตื่นแล้ วยังสุขหนอ นาปาปกรรมสุปินังปัสสติ พักผ่อนพอ ยามหลับหนอไม่ฟุ้งซ่านลามกหมกใจกาย มนุษย์โสอมนุษย์สา พากายจิต ทำให้คิดผูกรักทำมั่นหมาย เทวตารักษามิรู้ใคร นาสะอภิวาวิสังวาสัตตังวากรรมติช่วยป้องภัย ดับพิษร้ายไฟยาพิษสัตราวุธทุกทั่วมี ตัวตังจิตตังจิตตังมัน มุขวันโนวิภสีทติสีนาย่อมผ่องใสอสัมมุระโหกาลังกาโล ไม่หลงกิริยาในก่อนตาย คุณทั้งหลายมาบรรจบ ลดภัยเวร แม้ไม่ถึงพระนิพพานถ้าหลุดพ้น พรหมโลกได้ยนพ้นให้เห็น อโหสิกรรมใดเจ้ากรรมเวร จงงดเว้นแก่ข้านี้มีเมตตา นะมัตถุพุทธานังข้านอบน้อม จอมพระศาสดาเหนือกล่าวเบื้องเกศา นะมัตถุโพธิญาณนอบน้อมพระศาสดา อันตัวข้าถวายใจ กายตัวตน นะมัตถุโพธิญาณนอบน้อมพระโพธิญาณ ขอพึ่งพานบารมีทุกแห่งหน นะโมวิมุตตานังนอบน้อมผู้พ้นแล้วทุกแห่งดน ให้ข้าพ้นวิบากกรรมนำพาดี สุขิโนวาเขมิโนโหตุสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุข จงผ่อนทุกข์ปรีเปรมเกษมสัน จงพ้น ทุกพ้นภัยมาลายพัน จงสุขสันต์ทั่วทั่วทุกตัวตน ทั้งใต้พื้นปฐพีมิมีสิ้น บนพื้นดินนภาอากาศทั่วแห่งหน ในแม่น้ำลำคลองทะเลมหาสมุทร ขอได้ยน ผลกุศลที่ข้าทำจงถึงเอ่ย เทพเทวาอารักษ์ญาสนิท เจ้ากรรมคิดเบียดเบียนแต่หนไหน จงเป็นสุขไร้ทุกข์โศกอาลัย ดับทุกภัยหายสิ้นที่มีมา ยักษ์นาคาผีเปรตยมบาล อสูรสารยมทูตผู้ทั้งหลาย จงเป็นสุขหมดทุกข์พันมาลาย เมตตาใสเกื้อกูลนิรันดร์เอ่ย พระอรหังเมตตา บุญรักษา พระอรหังเมตตาบุญรักษา พระอรหังเมตตาบุญ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคระค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดวงใจเปล่งแสงนะคะเราพบกันเป็นประจำค่ะทุกวันจันทร์เวลา 17 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาทางช่อง 65 Love TV ค่ะและคุณผู้ชมเองก็สามารถติดตามได้หลายช่องทางด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทางจาน PSI ช่อง 65 GMMZ ช่อง 204 หรือเป็นที่ ThaiSat InfoSat IdeaSat Leotech ในช่อง 65 ค่ะ หรือบางท่านนะคะจะชมผ่านเว็บไซต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เข้าไปที่ www.65lovetv.com หรือติดตามชมผ่านโทรศัพท์มือถือของคุณก็ได้ค่ะ ก็โหลดแอปพลิเคชัน PSI on Mobile TV นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ช่อง 65 Love TV ก็สามารถติดตามชมรายการเรารายการสดแบบนี้ได้ รวมไปถึงนะคะเราก็จะมีการรีรันรายการเราทุกเช้าตี 5ถึง6โมงเช้าในวันจันทร์นั่นเองค่ะ ก็สามารถติดตามชมย้อนหลังได้เช่นเดียวกันนะคะ และแน่นอนค่ะ ทุก SMS ของคุณมีประโยชน์สำหรับรายการเราเป็นการแสดงความคิดเห็น เป็นการให้กำลังใจเป็นการให้เราทราบว่าคุณได้ติดตามชมรายการเราด้วยนะคะ ที่หมายเลข SMS 4141122 นั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะประกาศรายชื่อผู้ที่โชคดี ที่ได้รับภาพฝ่าพระหัตถ์พระศรีอานประทานพรจากท่านอาจารย์ด้วยนะคะ ช่วงท้ายรายการเราจะประกาศรายชื่อค่ะ และตอนนี้นะคะอาจารย์นั่งอยู่ข้างๆดิฉันแล้ว ขอต้อนรับท่านอาจารย์อุบาสกทองทิพย์โอภาโสค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่ เราจะไปพูดถึงบทสวดเมื่อสักครู่นี้โพชฌงคเมตตานะคะจากท่านอาจารย์ทองทิพย์แล้วก็ลูกศิษย์ท่านอาจารย์ด้วยขออนุญาตค่ะที่จะขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราก่อนนะคะอาจารย์ที่สนับสนุนรายการดวงใจเปล่งแสงค่ะก็ขอขอบคุณค่ะคุณสุรีโพธิปกรณ์กุลนะคะก็
ครับ ครับ
ช่วยรายการมา 1,500 บาทค่ะคุณแก่นชัยสอนนะคะ 1,500 บาทและคุณอนันต์บุญเลิศ 1,500 บาทก็ขอขอบพระคุณด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะซึ่งคุณผู้ชมท่านใดนะคะอยากจะมีส่วนร่วมในการสนับสนุนรายการเราหรือสนับสนุนโรงทานของท่านอาจารย์ที่มีทุกวันอาทิตย์รวมไปถึงช่วงนี้ก็มีการบอกบุญในการร่วมบุญในการเข้าพรรษาด้วยก็สามารถติดตามชมรายการเราแล้วก็ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ที่หน้าจอของรายการเราด้วยค่ะและแน่นอนนะคะเราขออนุญาตที่อาจารย์ได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องบทโพชฌงคเมตตาเมื่อสักครู่นี้ซึ่งท่านอาจารย์ต้องบอกว่าอาจารย์ก็เขียนเองทำนองก็ของอาจารย์เองด้วยนะคะเป็นกรณีพิเศษเป็นมายังไงคะสำหรับบทสวดอันนี้ค่ะ
ครับ รจนา ใช่ครับ คือบทนี้ครั้งแรกเมื่อหลายปีก่อนนะครับคุณหนูนาและก็ผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ
ในครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงพระประชวรหนักประมาณปี 2552 2553 ช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ
พระองค์ประทับอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชอาจารย์ก็นั่งนึกด้วยเป็นห่วงนะครับพระองค์เป็นอย่างยิ่งนะครับอยากจะทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระองค์นะครับก็คิดในการรจนาบทขึ้นมาบทหนึ่งซึ่งเกี่ยวเนื่องกับในอดีตที่มหาเถระทั้งสองคือพระโมคคัลลานะนะครับและพระมหาอากัสสปะนะครับในครั้งนั้นก็เคยเอามาใช้ครั้งพุทธองค์ทรงอาพาธโปรดให้พระจุลเถระนะครับนำโพชฌงคปริต7ประการมาสวดให้พระองค์ฟังพระองค์ก็หายพระประชวรอย่างอัศจรรย์อาจารย์ก็เลยนึกได้ ก็ไปเปิดนะครับจริงๆคือไม่ต้องเปิดเพราะรู้แล้วว่าโพชฌงค์7คือมีอะไรนะครับอาจารย์ก็เอามารจนาเพื่อให้ง่ายแก่ผู้ได้สวดแล้วฟังแล้วเขาเข้าใจนะคุณหนูนาเพราะบางทีเป็นภาษาบาลีเนี่ยบางท่านได้สวดแล้วก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะโพชฌงค์7 อาจารย์เอ๊ะจะทำอย่างไรดีก็เลยเอาภาษาไทยเข้ามาผนวกด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับขยายคำบาลีแล้วก็นำเมตตาคุณ11ประการถือเป็นบทสำคัญหรือบทสอนเจ้ากรรมนายเวรมาผนวกด้วยเมื่อสมาธิกันแล้วก็เลยชื่อว่าโพชฌงคเมตตาถือเป็นบทที่มีอานุภาพเรียกว่าบทมหาบำบัดและสอนเจ้ากรรมนายเวรนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสนำตัวแทนคณะลูกศิษย์ ไปสวดถวายพระองค์ที่โรงพยาบาลศิริราชในครั้งนั้นและหลังจากนั้นก็เริ่มเผยแพร่สวดเป็นภายในแล้วก็ได้ขยายไปตามที่ต่างๆได้ทำเอกสารบทสวดไปแจกทั่วประเทศนับไม่ถ้วนแล้วนี่ความเป็นมาของบทโพชฌงคเมตตาผู้ใดสุขภาพไม่ดีก็ดีหรือบอกมีเจ้ากรรมนายเวรประสบภัยใดๆก็ดีมีโอกาสเนี่ยนะครับอยากให้สวดนะครับอาจารย์จะเริ่มตั้งแต่วันนี้สัปดาห์นี้ทุกวันจันทร์เป็นต้นไปตลอดเข้าพรรษาท่านใดจะเอาเทปมาอัดก็ได้เอาวิดีโอมาถ่ายเก็บไว้แล้วท่านนำไปสวดที่บ้านเปิดให้มีเสียงดังจะเป็นบทมหาบำบัดและสอนเจ้ากรรมนายเวรได้เป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ อืม นะคะก็เรียนถามท่านอาจารย์เพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับเรื่องบทสวดโพชฌงคเมตตานี้อาจารย์บอกว่าเมื่อในปีประมาณปีช่วงที่พระองค์ประชวรหนักใช่ไหมคะ
ครับ ปี 52 53 ช่วงนั้นใช่ครับครับ
อาจารย์บอกว่าไปกันเยอะแยะมากมายเพื่อไปการสวดร่วมกัน
ครับ ครับ
ในการพลังในการสวดมนต์พร้อมๆกันแบบนี้ได้พลังยิ่งใหญ่กว่าการสวดคนเดียวไหมคะอาจารย์
ใช่ครับก็นักวิทยาศาสตร์นะครับชาวญี่ปุ่นก็เคยทดสอบแล้วในการนำนักเรียนนักศึกษานะครับมหาวิทยาลัย500คน
ค่ะ อืม
มาสวดมนต์ในทะเลสาบที่เคยเน่าแล้วก็ไม่สามารถจะทำให้น้ำทะเลสาบนั้นดีได้
อ๋อค่ะ
พอหลังจากสวดไม่นานน้ำทะเลสาบได้เปลี่ยนกลับกลายเป็นน้ำดีนี่เป็น
อืม
เรื่องของพลังเขาไปสวดคนเดียวอยู่หลายวาระแต่ไม่มีผล
ค่ะ
นี่เมื่อนำพลังหลายๆคนเนี่ยไปสวดร่วมกันนะครับอาจารย์ได้สอนลูกศิษย์ได้แนะนำลูกศิษย์ให้นำบทนี้ไปสวดกันที่บ้าน
อืม ค่ะ
ในที่ครัวเรือนในวัดวาอารามนะครับหลายท่านก็ไปสวดไปปฏิบัติถ้ายิ่งสวดด้วยกันมากๆแล้วมีเสียงด้วยนะคุณหนูนาที่มีเสียงคือเพื่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนเรียกว่า
อืม ค่ะ
vibration แรงสั่นสะเทือนเนี่ยจะทำให้โมเลกุลของอากาศ
อืม ค่ะ
เกิดการขยายตัวได้พลังดีนะครับเป็นการขจัดหมอกควันในภพวิญญาณขจัดเจ้ากรรมนายเวร
อืม ค่ะ
ได้ด้วยนะครับ
อืมแต่การสวดมนต์ในแต่ละบทก็แตกต่างกัน
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะให้เรียกว่าให้อานิสงส์ต่างกันใช่ไหมคะอย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าใครป่วยอยู่ถ้าเกิดสวดบทโพชฌงค์เมตตาเนี่ย
ใช่ครับ ครับ ก็จะไปช่วยโดยเฉพาะ
อาการจะค่อยๆดีขึ้น อ่า
สมมติเราเจ็บป่วยเราเอาบทอื่นมาสวดคือได้ผลก็ได้ผลนะแต่ว่าได้ผลไม่ตรงเพราะบทโพชฌงค์คปริตผนวกกับเมตตาคุณเนี่ยอาจารย์ได้นำโพชฌงคปริต7ที่พระองค์ทรงสรรเสริญเรียกว่าบทมหาบำบัดก็เรียกว่าธรรมบำบัดกับเมตตาคุณ11ประการมาผนวกด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
บทนี้เลยชื่อว่าบทมหาบำบัดและสอนเจ้ากรรมนายเวรอาจารย์ไม่สงวนสิทธิ์นะครับท่านใดเอาไปสวดได้เลยแต่ห้ามก๊อปปี้เอาไปขายไปทำการค้านะครับก็ขอสงวนสิทธิ์แต่ท่านใดจะเอาในทางที่ดีไปเผยแพร่ยินดีเลยครับได้อัดเทปอัดอะไรกันไปเผยแพร่ยิ่งดีเลยนะครับ
อืม <laughs> ค่ะ อืมคืออาจจากรายการเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าเข้าไปใน YouTube จะเห็นไหมคะอาจารย์
มีอยู่ใน YouTube ตอนนี้ก็มีอยู่นะคุณหนูนาผู้ชมทางบ้านเปิด
ค่ะ ค่ะ
YouTube ก็ได้บทสวดโพชฌงคเมตตาอาจารย์ทองทิพย์โอภาโสแล้วก็นั่นน่ะโหลดจาก YouTube แล้วก็ไปอัดแผ่นไปแจกที่บ้านที่ทำงานนะครับใคร3วันดี4วันไข้
ค่ะ
นะครับเกิดเหตุวิปริตวิปลาสในบ้านในที่ทำงานของเราเอาไปสวดบ่อยๆนะครับทำน้ำมนต์ก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ อา นะคะก็นี่นะคะอาจารย์เรียกว่าให้ของขวัญ
ครับ
ในวันเข้าพรรษา
ใช่ครับ
จากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะเราปฏิบัติด้วยพาคนที่เรารักคนในครอบครัวปฏิบัติไปพร้อมๆกันแล้วเราก็จะได้สิ่งดีๆเข้าบ้านเราแล้วก็เข้าตัวเราอาการต่างๆที่ทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างถ้าเราจำได้นะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและสัปดาห์ก่อนๆที่มีคุณพี่ท่านหนึ่งที่เดินไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
ก็ให้สวดบทนี้ก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ได้เลยได้เลยนี่นะอาจารย์ส่งหนังสือไปให้เขาแล้วนะอยู่จังหวัดมหาสารคามอาจารย์จำได้เดี๋ยวจะส่งรูป
นะคะ ค่ะ ค่ะ
พระศรีอานพระหัตถ์พระศรีอานประทานพรไปให้อีกนะครับร่วมกับผู้
ค่ะ
ชมรายการที่ร่วมสนุกนี่อาจารย์ให้ฟรีไม่ต้องร่วมรายการนะครับเพราะว่าเห็นใจแล้วก็คิดว่าตอนนี้นอนชมรายการอาจารย์อยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็หายเร็วๆนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะอย่างที่อาจารย์บอกว่าผ้าฝากพระหัตถ์พระศรีอานประทานพรสำหรับผู้ที่โชคดีนะคะคือถ้าส่งมาวันนี้คงไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วนะครับ
นะคะแต่ว่าในเดือนนี้เดี๋ยวจะมีของที่ระลึกอะไรเดี๋ยว
มี เนี่ย
อาจารย์จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแต่ในตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณก็สามารถที่จะส่ง
<laughs> ครับ
SMS ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเป็นการสะสมยอด
ครับ
SMS นะคะแล้วเราเดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจารย์จะประกาศว่า ของที่ระลึกที่จะมอบให้ทางรายการประจำเดือนนี้เดือนสำหรับการเข้าพรรษาเนี่ยคืออะไรแต่สำหรับภาพพระศรีอานประทานพรนะคะเราก็จะประกาศให้ในช่วงท้ายของรายการเราว่าผู้โชคดี 20 ท่านคือใครบ้างนะคะจะบอกเป็นหมายเลขโทรศัพท์ไปนะคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะอาจารย์บอกนะคะว่าการปฏิบัติดีทำให้ชีวิตเรามีความสุขเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ได้พูดถึงเรื่องของสติศีลสมาธิวิปัสสนาปัญญาเนี่ยจะนำเราให้พ้นทุกข์ได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวสักครู่กลับมาช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมก็ยังอยู่ในรายการดวงใจเปล่งแสงนะคะอยู่กับท่านอาจารย์อุบาสกทองทิพย์โอภาโสและดิฉันหนูนาบงกฎค่ะก็ยังสามารถแสดงความคิดเห็นนะคะทักทายเราผ่าน SMS ได้ค่ะที่หมายเลข 4141122 นะคะทุก SMS มีประโยชน์นะคะมีความหมายสำหรับรายการเราและท่านอาจารย์มากๆเลยอยากให้ทักทายกันมาเพราะว่าในทุก SMS นะคะมีการสะสมยอดไปในแต่ละเดือนอาจารย์ก็จะมีของที่ระลึกมอบให้ทุกๆท่านแต่ส่วนใหญ่จะได้เกือบทุกท่านนะคะที่ส่งมานะคะก็สะสมกันได้ค่ะและแน่นอนนะคะในช่วงเบรกนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ได้อธิบายเกี่ยวกับวิธีการนำพาพ้นทุกข์นะคะจากสติศีลสมาธิวิปัสสนาปัญญานำพาเราพ้นทุกข์ได้อย่างไรให้อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมเลยค่ะ
ครับ ครับก็ถือเป็นหัวข้อที่ดีนะครับคุณหนูนาเพราะเป็นช่วง
ค่ะ
สัปดาห์แรกนะครับของช่วงฤดูบุญใหญ่คือเข้าพรรษาประจำปี
ค่ะ
2558 อาจารย์คิดว่าหลายท่านนะครับได้ภาวนาตนเองอยากจะปฏิบัตินะครับเป็นพิเศษโดยเฉพาะหลายท่านยังไม่เคยฝึกปฏิบัติในเรื่องของสมาธิก็อยาก จะปฏิบัติในเรื่องของสมาธินะครับตรงนี้อาจารย์ก็ถือว่าเอาเป็นความรู้นะครับเป็นแนวทางนะครับให้แต่ละท่าน ได้นำแนวคิดที่อาจารย์จะให้ต่อไปนี้ได้ไปยึดในการปฏิบัตินะครับ
ค่ะ
ชื่ออาจจะยาวสักนิดหนึ่งแต่มีความหมายนะครับลึกซึ้งมากนะครับสติศีลสมาธิวิปัสสนาปัญญานะครับนำพาให้พ้นทุกข์นะครับก่อนอื่นสตินี่เป็นสิ่งสำคัญสติคือการตั้งมั่นการระลึกได้นะครับสัมปชัญญะคือการรู้รอบเมื่อเรามีสติมีสัมปชัญญะความที่เราจะพลั้งพลาดในการผิดศีลก็ไม่มีศีลคือความปกตินะครับหรือความสมบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์นะครับเมื่อศีลเราบริสุทธิ์จิตของเราก็สงบเพราะเราไม่ได้ผิดใดๆเลยเมื่อจิตสงบก็เกิดสมาธินะครับเมื่อเกิดสมาธิ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่เจริญในการเจริญสติหรืออยากจะฝึกปฏิบัติเราจะเคยได้ยินคำว่าวิปัสสนาแต่บางคนอาจจะงงเอ๊ะมันเป็นยังไงวิปัสสนาดิฉันกับผมไม่รู้ไม่เข้าใจเคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่าคืออย่างไร
ค่ะ
นะครับวิปัสสนานี่คือเป็นการใช้สติปัญญาที่เกิดจากสติสมาธินะครับในการพิจารณาทำให้เกิดปัญญาเบื้องลึกและเบื้องสูงวิปัสสนาอย่างแท้จริงไม่ได้เกิดจากการอ่านอย่างเดียวไม่ได้เกิดจากการฟังอย่างเดียวแต่เป็นความรู้ที่เกิดจากจิตสงบเพราะฉะนั้นถ้าจิตไม่สงบวิปัสสนาญาณปัญญาที่ได้ก็ไม่เกิดปัญญาจะเกิดได้ต้องมีสมาธิเหมือนคำนิยามที่ว่านัตถิชานังอปัญญัสสะนัตถิปัญญาอชายิโนผู้ไม่มีความสงบหรือสมาธินั้นปัญญาย่อมไม่เกิดปัญญาย่อมไม่เกิดในผู้ที่ไม่มีฌานหรือสมาธิเพราะฉะนั้นผลของฌานสมาธินี้จึงเป็นสิ่งเกื้อหนุนกันเมื่อเกิดสมาธิตั้งมั่นแล้วเราก็จะเกิดญาณรู้อาจารย์ยกตัวอย่างในกรณีของญาณรู้ในวิปัสสนาญาณ16ประการอันนี้อาจจะเป็นเรื่องลึกสักนิดหนึ่งแต่ก็เป็นความรู้ที่อาจารย์จะเอาบางส่วนนะมาอธิบายให้ฟังทั้งหมดก็คงจะไม่ทันเวลานะครับเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อแต่ละท่านปรารถนานะครับจะหาทางพ้นทุกข์ก็ต้องมีความสงบถ้าเราไม่มีความสงบแล้ววิปัสสนาที่เกิดขึ้นนั้นยังไม่ใช่วิปัสสนาอย่างแท้จริงปัญญาก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นการพ้นทุกข์ก็ไม่สามารถจะเดินไปได้เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความสงบเกิดขึ้นเนี่ยแหละครับจะทำให้เกิด ปัญญาก่อนจะเกิดปัญญาต้องมีวิปัสสนาการตรึกการนึกคิดถึงสภาพความเป็นไปอาจารย์ยกตัวอย่างเช่น ญาณโสรส16ญาณในเรื่องของวิปัสสนาญาณนามรูปปฏิเฉทญาณนะครับรู้ว่าตัวเรานี้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่นามรูปเท่านั้นที่อยู่บนโลกมนุษย์นะครับประการที่2ปัจจยปริคหญาณก็คือนามกับรูปนี่เป็นปัจจัยซึ่งกันและกันมีรูป ทำให้เกิดนามมีนามทำให้เกิดรูปในอาจารย์ยกตัวอย่างสัมมสนญาณก็คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนเป็นไปตามกฎพระไตรลักษณ์อาจารย์ยกตัวอย่างก็คือพิจารณาตามความเป็นจริงในการไตร่ตรองนี่ญาณ3ประการนี้เรียกว่าญาณขั้นต้นใช้ตึกใช้นึกใช้คิดก็ได้แต่ญาณจริงๆที่จะเข้าสู่ข่ายวิปัสสนาหรือองค์ความรู้เบื้องสูงต่อไปในเป็นด่านแรกนั่นก็คืออุทยัพพยญาณเป็นญาณขั้นที่4หลายท่านอาจจะไม่รู้นี่เป็นวิชาการอาจารย์ก็อยากจะเอามาให้เพราะเป็นช่วงเข้าพรรษาเพื่อท่านได้ตรวจได้ความรู้และไปนำไปปฏิบัติอุทยัพพยญาณนี้ถือเป็นญาณขั้นต้นหรือเป็นประตูสู่วิปัสสนาญาณซึ่งไม่ได้เกิดจากการอ่านการจดจำแต่เป็นความสงบที่เกิดจากสมาธิและทำให้เกิดญาณอย่างรู้เกิดขึ้นเพื่อจะเข้าสู่วิปัสสนาญาณในเบื้องลึกเพราะฉะนั้นญาณขั้นที่4นี้ถือเป็นญาณสำคัญเป็นญาณทดสอบตัวเราเองนะครับทดสอบอย่างไรบางท่านนะครับพอถึงญาณนี้เกิดรู้อัศจรรย์นะคุณหนูนาเกิดโอความรู้อัศจรรย์รู้เรื่องราวต่างๆรู้สิ่งต่างๆเกิดแสงโอภาสมากมายและตัวเองก็ไม่ได้มีความรู้หรือไม่มีครูบาอาจารย์ในการให้คำแนะนำก็ไปหลงตัวเองว่าตัวเองได้บรรลุแล้วญาณนี้นะครับจะเกิดขึ้นสำหรับผู้ปฏิบัติวิปัสสนาญาณทั้งเป็นอัครวาสทั่วไปแม้กระทั่งพระภิกษุสงฆ์ก็ดีนะครับญาณตรงนี้หลายท่านถ้าไม่มีความรู้แล้วไม่เข้าใจจะทำให้หลง
ค่ะ
บางท่านเข้าใจว่าตนเองสำเร็จพระโสดาแล้วสำเร็จพระสกิทาคาสำเร็จพระอนาคามีก็มีแล้วเพราะจะรู้อะไรนี่รู้ได้อัศจรรย์ในอดีตก็เคยมีนะครับที่เคยสึกไปแล้วรูปหนึ่งอาจารย์ไม่เหนื่อยนามท่านนะครับอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่เอาน้ำกรดในราชพระพุทธรูปก็ดีนะครับย่ำเหยียบพุทธรูปเอาฝังดินก็ดีท่านบอกท่านบรรลุแล้วเป็นอรหันต์แล้วสุดท้ายท่านก็ออกมายอมรับแล้วก็สึกออกมาว่าท่านหลงตัวเองนี่แหละครับญาณขั้นที่4นี่แหละอุทยัพพยญาณเป็นญาณรู้ที่จะเข้าต้นสู่
ค่ะ อืม
วิปัสสนาญาณในเบื้องลึกนะครับจนเข้าสู่อะไรครับถ้าผ่านตรงนี้ไปได้เท่ากับเราผ่านข้าศึกสำคัญนะครับแต่บางท่านถ้าไม่รู้ไม่มีครูบาอาจารย์ให้แล้วจะหลงติดอยู่ตรงนี้นึกว่าตัวเองเป็นอริยะบุคคลบ้างสำเร็จพระโสดาสกิทาคาอนาคาบางท่านว่าตัวเองเป็นอรหันต์เลยนี่มีปรากฏแล้วอันนี้เรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสนะครับถ้าท่านไม่หลงตรงนี้มีครูบาอาจารย์แนะนำให้ความรู้ประคองสติประคองจิตสมาธิมั่นท่านก็จะเลื่อนนะครับเลื่อนสติปัญญาของท่านขึ้นไปเป็นญาณต่อไปนะครับ ญาณต่อไปในเบื้องสูงนั้นจนถึง นะครับญาณในการหลุดพ้นโคตภูญาณญาณที่13ในอาจารย์ข้ามไปเลยเพราะว่ามีรายละเอียดเยอะมากอาจารย์จะพูดที่สำคัญโคตภูญาณในญาณข้ามความเป็นปุถุชนอันนี้แหละครับถ้าท่านถึงขั้นนี้แสดงว่าท่านผ่านด่านทดสอบแล้วในอุทยพยญาณญาณขั้นที่4เมื่อท่านถึงโคตภูญาณเนี่ยบอกได้เลยว่าท่านมีโอกาส 90% แล้วที่จะเป็นอริยบุคคลขั้นต้นไปถึงญาณที่14ก็คือพระญาณนะครับเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติจิตสมาธิปัสสนาจนมีปัญญาแท้จริงเกิดขึ้นแก่ท่านจนเข้าสู่ญาณที่15นะครับญาณที่15ญาณที่14มรรคญาณก็คือเดินตามทางมรรคมีองค์8ถึงญาณที่15คือพระญาณนะครับจนถึงสุดท้ายญาณที่16นะครับ ปัจจวคณญาณเป็นญาณแห่งการทบทวนญาณทั้งหมดตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงเบื้องสูงเบื้องลึกทะลุนะครับเป็นอนุโลมปฏิโลม16ญาณนี่นะครับถ้าท่านปฏิบัติดีแล้วมีสติมีศีลสมาธิจะตั้งมั่นวิปัสสนาญาณของท่านไม่ผิดเพี้ยนท่านจะเกิดปัญญาปัญญาตัวนี้แหละจะทำให้ท่านรู้แจ้งแทงตลอดแห่งรูปและนามเดินไปตามญาณต่างๆที่เป็นองค์ประกอบของการปฏิบัติที่พระองค์ได้สอนไว้และท่านจะรู้เองว่าการหมดทุกข์แท้จริงนั้นเป็นอย่างไรซึ่งเป็นปัจจตังจะรู้ได้เฉพาะตนนะครับวันนี้อาจารย์ก็ขอเอาความรู้บางอย่างที่เป็นทางวิชาการนิดหน่อยเพื่อให้ท่านได้เป็นองค์ความรู้ที่จะใช้ในการปฏิบัติและให้ท่านไม่หลงในการปฏิบัติว่าความรู้จริงๆวิปัสสนาญาณหรือญาณรู้ที่พระองค์ได้แบ่งไว้นั้นหรือเราเรียกว่าโสรสญาณนั้นเป็นเช่นไรและท่านปฏิบัติแล้วนะครับ จะป้องกันตนเองในการระมัดระวังอย่างไรไม่ให้เกิดวิปัสสนูปกิเลสนั่นเองเพื่อจะเดินไปสู่ความพ้นทุกข์ในที่สุดนั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะพอฟังแบบนี้แล้วหลายๆท่านที่เคยเข้าสู่การวิปัสสนากรรมฐานแล้วอาจจะเข้าใจถ่องแท้ได้ง่ายขึ้น
ครับใช่ครับ
แต่บางท่านเองอาจจะยังไม่เคยเข้าสู่การวิปัสสนาเลยอาจจะสงสัยเหมือนกันอาจารย์ว่าอยากจะได้อย่างที่อาจารย์พูดถึงอยากจะนำตัวเองให้พ้นทุกข์นะเพราะว่าแต่ละคนก็มีทุกข์ที่แตกต่างกันออกไปบางคนร่ำรวยนะคะแต่ก็ยังเป็นทุกข์
<laughs> ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
บางคนยากจนก็เป็นทุกข์แต่ทุกข์ต่างกันทีนี้หลายๆคนก็สงสัยนะคะว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรที่เราจะได้มีสติมีศีลมีอย่างที่อาจารย์ได้พูดถึงทั้งหมดเนี่ยแล้วตัวเองจะพ้นทุกข์ได้เราต้องเริ่มต้นนับหนึ่งยังไงคะอาจารย์
ครับ เนี่ยสมมติเข้าพรรษานะคุณหนูนาหลายท่านก็บอกว่าหนูอยากจะทำความดีเป็นพิเศษกับผมอยากทำความดีเป็นพิเศษสิ่งอื่นเลยก็คือเมื่อเราตั้งใจแล้วเราต้องทำให้ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมีวิริยะอุตสาหะในตัวเราเองนะครับสร้างอินทรีย์ให้แก่กล้านะครับอินทรีย์ก็คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญาเมื่ออินทรีย์แก่กล้าพละคือพลังมันก็จะเกิดเมื่ออินทรีย์พละห้าสมบูรณ์การที่ท่านตั้งใจจะทำอะไรนั้นมันไม่ได้เป็นเรื่องยากแต่หลายท่านทำไม่ได้เพราะว่า
อืม
อินทรีย์อ่อนพละอ่อนที่เราเคยได้ยินนะ
ค่ะ ค่ะ
อินทรีย์ไม่กล้าเลยนะอินทรีย์แตกแล้วตบะแตกพละแตกมันก็ไม่สามารถจะไปถึงขั้นสูงได้เว้นแต่ว่าท่านจะเอาขั้นไหนเนี่ยอาจารย์พูดคร่าวๆเรื่องโสรถยานญาณ16ก็เป็นความรู้ของท่านนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะค่อยเอามาขยายเพิ่มเติมเพื่อเป็นองค์ความรู้ต่อไปในภาคปฏิบัตินะครับ
อืม ค่ะพูดง่ายๆนะคะว่าจริงๆแล้วแต่ละคนก็มีศีลมาตั้งแต่เกิดนะอาจารย์อย่างเช่นศีลห้าเนี่ยเกิดมามีติดตัวแล้วค่ะแต่พออายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยศีลมันพร่องไป
ใช่ครับใช่ ครับ ใช่ครับ
รักษาศีลให้ได้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ปฏิบัติตนไปเรื่อยๆแล้วจะรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องยากเลย
ใช่ครับ
พูดง่ายว่าต้องใจเด็ดนะคะอาจารย์
<laughs> เราต้องคือเรียกว่ามีความตั้งมั่นในความดีที่เราจะปฏิบัติศีลเนี่ยคือความเป็นปกตินะครับเป็นปกติ5ข้อก็
ค่ะ
100% ผิดข้อก็เหลือ80นะครับท่านผิดอีกข้อก็เหลือ60นะผิด 2 ข้ออาจารย์ยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆท่านมีแค่ศีล5ท่านสามารถจะเข้าสู่พระนิพพานได้อาจารย์ไม่ได้พูดเองนะองค์หลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านยืนยันแล้วนะครับแค่ปุถุชนศีล5นุ่งเนี่ยกางเกงกระโปรงอย่างคุณหนูนาอย่างอาจารย์หรืออย่างแต่ละท่านที่อยู่ทางบ้านถ้าปรารถนาจะบรรลุธรรมขั้นสูงคืออยากจะไปแล้วเนี่ยไม่อยากอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ศีล5เนี่ยพาท่านไปได้อาจารย์เคยยกตัวอย่างให้ลูกศิษย์ฟังเช่นคุณแม่บุญเรือนโตมบุญเติมผู้ปฏิบัติธรรมหลายท่านคงได้ยินชื่อเสียงท่าน
ค่ะ
คุณแม่นะครับบวชเป็นแม่ชีแค่1พรรษาที่วัดสัมพันธวงศ์สึกออกมาแล้วคุณแม่ก็อยู่ปกตินะครับหุงหาอาหารทานข้าวกับลูกศิษย์ถือศีล5คุณแม่บรรลุอริยบุคคลอภิญญาจิต6นะครับอัฐิธาตุของท่านเป็นพระธาตุนะครับนี่เป็นสิ่งยืนยันได้นะครับว่าแค่ศีลห้าที่อาจารย์บอกตรงนี้เพราะอะไรมีลูกศิษย์สนิทท่านคุณขออนุญาตเอ่ยนามรู้ว่าอาจารย์พูดจริงๆนะครับคุณป้านพรัตน์ผานิชบุตรอาจารย์ได้สนทนาคุณป้าเป็นศิษย์คุณแม่ตั้งแต่รุ่นสาวๆรุ่น20 กว่าๆจนถึงวาระสุดท้ายของคุณแม่นี่แหละเป็นสิ่งยืนยันว่าเราถือแค่ศีลห้าถ้าปรารถนาจะบรรลุธรรมขั้นสูงก็สามารถทำได้โดยไม่ยากขอให้ท่านมีความตั้งใจจริงเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ นะคะก็อาจารย์แนะนำเป็นของขวัญอีกหนึ่งชิ้นนะคะสำหรับในช่วงเข้าพรรษาให้เริ่มต้นกันณนาทีนี้เลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะยังสามารถส่ง
ครับ
SMS กันได้อยู่ค่ะที่หมายเลข 4141122 ถ้าแสดงความเห็นผ่านรายการเราค่ะเดี๋ยวสักครู่กลับมาช่วงหน้าค่ะ